สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกานะคะวันนี้พี่ Oravee จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทานผักกันค่ะพี่ก็ได้เตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีผักสดนะคะก็ตามที่มีนะคะก็ลวกทั้งลวกแล้วก็ทั้งสดนะคะก็ก็เหมือนเดิมค่ะก็ผักที่พี่หนิงชอบก็คือพริกหวานนะคะ วันนี้พี่จะทำน้ำพริกนะคะทำน้ำพริกปลาแห้งนะคะทุกคนนะคะก็เป็นปลาย่างนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ เป็นปลาป่นนะคะทุกคนนะคะ ก็เราก็จะใช้ปลาร้านะคะที่ขาดไม่ได้คือปลาร้านะคะที่เราต้องใช้แล้วก็น้ำอุ่นค่ะทุกคนนี่คือน้ำอุ่นนะคะนี่ก็คือพริกป่นนะคะเพราะพี่หนิงเป็นคนชอบทานเผ็ดนะคะน้ำพริกนะคะจะอร่อยต้องเผ็ดๆนะคะน้องๆพี่หนิงก็ใช้เยอะเลยนะคะก็ทำเผ็ดๆเลยนะคะมาเลยค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเลยพี่หนิงก็ต้องใส่พริกป่นเข้าไปก่อนใช่ไหมคะตามชอบนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ว่าน้องๆจะชอบนะคะนี่ก็คือปลาย่างนะคะปลาป่นนะคะที่เรา ซื้อมานะคะแล้วก็ยี่ห้อนี้อร่อยมากๆเลยนะคะพี่หนิงทานตลอดเลยนะคะตั้งแต่มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะสามช้อนนะคะ แล้วก็ สี่ช้อนนะคะ ก็แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะปรุงมากน้อยแค่ไหนนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่หนิงอยากแนะนำนะคะเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะคะใครที่ชอบทานน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาแห้งน้ำพริกปลาย่างนะคะก็เป็น อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เติมน้ำอุ่นนะคะเติมน้ำอุ่นเข้าไปนะคะพี่หนิงต้มน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คนเลยนะคะ คนพอประมาณนะคะเพราะว่าเราต้องเผื่อไว้ใส่ ปลาร้าด้วยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นน้ำอุ่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำปลาร้าค่ะทุกคนน้ำปลาร้าก็ตามชอบใจนะคะก่อนใช้ก็ต้องเขย่าขวดก่อนนะคะ ก็น้ำปลาร้าก็ตามชอบใจเลยนะคะทุกคนนะคะ พี่หนิงก็เป็นคนชอบนะคะลูกอีสานเนาะ ก็ชอบกินปลาร้านะคะ หนิงก็ใส่ด้วยกันสามช้อนนะคะใส่ดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็มีแค่นี้เองนะคะสามสหายนะคะมีพริกป่น มีปลาป่นนะคะแล้วก็มีปลาร้านะคะเหยาะด้วย น้ำปลาน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ มันข้นไปหน่อยเราก็เติมน้ำเข้าไปได้นะคะทุกคน นะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบเหลวหรือแบบข้นนะคะเราก็จะได้น้ำพริกปลาย่างแบบนี้และสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบเปรี้ยวก็สามารถบีบมะนาวนะคะใส่เข้าไปได้เลยนะคะแต่พี่เป็นคนที่ไม่ชอบทานน้ำพริกเปรี้ยวนะคะ ก็จะไม่เติมอะไรเลยก็คือจะคนแค่นี้นะคะนี่ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่หนิงจะเอาเหลวอีกนิดนึงนะคะข้นไปนะคะ แล้วก็กับน้ำอุ่นแค่นี้เองค่ะมีสี่อย่างที่เรามาทำนะคะน้ำพริกนะคะเราก็จะได้น้ำพริกที่อร่อยถูกปากเรานะคะ นี่ค่ะน้องๆนะคะ อร่อยมากๆเลยลองลองทำทานกันนะคะทุกคน ชอบปลาร้าเยอะก็ใส่ปลาร้าเข้าไปเยอะหน่อยนะคะ พี่หนิงเป็นคนชอบรสชาติเข้มข้นนะคะอาหารจะต้องเข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ พี่หนิงก็ได้เมนูอาหารเย็นมื้อนี้แล้วของพี่นะคะ นี่คือน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาปลาฉลาดนะคะทุกคน น้ำพริกปลาฉลาดนะคะทำง่ายๆนะคะ ทำรับทานนะคะกับผักสดนะคะทุกคน อู้กับหุงข้าวร้อนๆเพิ่งหุงข้าวเสร็จนะคะเพื่อนๆน่าทานมากเลยจะอดใจไหวไหมเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะห้าโมงครึ่งเองค่ะนะคะเดี๋ยวต้องเรารับทานอาหารประมาณทุ่มหนึ่งนะคะถ้าวันไหนไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านนะคะก็จะทานอาหารเย็นทุ่มหนึ่งนะคะ ว้าวน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะนี่ก็เราก็เป็นเมนู ที่พี่หนิงเตรียมไว้นะคะ ที่จะทานตอนเย็นนี้นะคะ มาค่ะก็มีตัวนี้นะคะปลาป่นนะคะแล้วก็ปลาร้านะคะแล้วก็พริกป่นตามชอบว่าเราจะชอบเผ็ดมากน้อยเดี๋ยวพี่หนิงโชว์ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะคือเมนูอาหารพี่หนิงวันนี้นะคะ น่ารับทานมากเลยค่ะ มาค่ะพี่หนิงซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่าน้ำพริกปลาฉลาดที่พี่หนิงทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้หน้าตามันมาเป็นอย่างไรนะคะ ก็น่ารับทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะลองทำทานดูนะคะง่ายๆนะคะประหยัดเวลาด้วยนะคะก็พี่หนิงทานกับผักลวกนะคะก็มีกะหล่ำแล้วก็มีผักกาดนะคะกวางตุ้งนะคะ มีผักกวางตุ้งนะคะแล้วก็มีมะเขือนะคะที่ได้มาจากร้านเอเชียแล้วก็ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวแบบนี้หวานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็พริกหวานค่ะก็เป็น ผักที่พี่หนิงชอบนะคะก็นี่ค่ะก็เป็นเมนูสำหรับอาหารเย็นวันนี้แล้วนะคะของแม่บ้านอเมริกานะคะเดี๋ยวพี่หนิงให้ดูว่าส่วนผสมพี่หนิงมีอะไรบ้างนะคะนี่เลยนะคะตัวนี้เลยนะคะปลาป่นปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะก็แล้วแต่ว่า ทุกคนจะ ชอบแบบไหนนะคะอย่างน้ำพริกเองก็ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวนะคะแต่พี่ก็ไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะเพราะว่าก็ในน้ำปลาร้าก็อร่อยแล้วนะคะแค่หยอดน้ำปลาร้าใส่นี่ก็สุดยอดแล้วค่ะนี่ก็คือเมนูอาหารเย็นของพี่หนิงวันนี้นะคะก็ทานกับต้มจืดร้อนๆนะคะ นะคะก็ พูดมาก็น้ำลายไหลเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ หิวแล้วหิวแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็นทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราทุ่มตรงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารเย็นกันนะคะ วันนี้ก็ได้เมนูน้ำพริกปลาฉลาดมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็ลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่อรวีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าก็ยังใหม่อยู่ในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ